กับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มวี กับเมนู ตำมะละกอครับ
อะไรส้มตำบางสิ่งควรจำมาเลย
อ๋อ เขาว่าบางสิ่งไม่ควรจำ ถ้าทำให้ใจเจ็บ บางสิ่งก็ควรเก็บจ้ะถ้าเป็นความเจ็บที่น่าจำ
พี่เทนก็กำลังตำส้มตำอยู่นะครับนี่ครับ
ครับผม
กำลังโชว์ฝีมืออยู่นะครับ ดูดู
นี่ครับ ฝีมือครับ
โอเค
แต่รีดออกแล้วนะครับ
ผงชูรสน้ำปลา ใส่ลงไป น้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรส คุยด้วยนะเปิดกล้องให้ได้นะ
ครับขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำปลาครับนะน้ำปลา น้ำปลาครับ
พี่ต้น
น้ำปลาตรา ใจไม่รู้
แต่อะไรไม่รู้ก็อ่านดูเลย
น้ำปลาซาอ๋อยหลอดครับ นี่ครับไม่เห็นหอยครับมีไม่เห็นหลอดด้วยครับแต่ไม่รู้ตัวอะไรครับ แล้วก็ ผงชูรสครับ ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงครับอย่าใส่เยอะเดี๋ยวผมร่วงครับ โอ้มากแล้ว แล้วก็
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่
น้ำปลาร้าครับขั้นตอนที่ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ
โอ้นั่นเลยสำคัญเลยแหละ
โอ้สำคัญนะ ขั้นตอนสำคัญที่สุดคือน้ำปลาร้าครับ
เสร็จแล้วชิมรสชาติดู ใส่ตอนลงไปสักสองตอน
ใส่ปลาไปไหม
เดี๋ยวลงมาอีกครับสายยาวอยู่ไหมครับ
นี่ครับช้อนตอบอเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับช้อนตอบอช้อนไม่ดีครับจา จานกหางยาวครับ
เออนั่นน่ะเอาขึ้นอีกนิดนึง
โอ
ไปไห้น
มาในเบิกปืน
เออนั่นน่ะ โอ้หมดแล้วมั้ง โอ้โหนี่
เอาครับ เดี๋ยวนิดนึงใส่ลงไป
คนคนคน
แล้วก็ใส่ใส่ตัวได้ไหมครับ
เออ โอ้โหดูตัวนี้
อืม
ดูตัวนี้โอ้โห
มันจะแนบ
อุ้ย ปลายังไม่ตายนี่หว่า
ยังไหม
ฮะ
ยังไหม
ยังหกสิบบาทแล้ว
เอา
แต่ว่าติดผมกี่บาทนี่
เจ ฮะ เท่าไหร่
เอาหนาหนาเอาคืนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งส้มมาโอร่อยเลยมึงอ่ะ
หืม กดเดี๋ยว
มาส้มตำ
โอ้หมูช่วยดีครับ
ดีดีดี อะไรจะเอารถไปคืน
เอาชิมก่อนเลยคนตำก่อน
ไปจ้างเลย เสียงแรงมาก
จน ผัดเส้นไอ้ลวกเส้นนึง
ไม่ไม่เป็นไรจะพูดว่าตำรวจไม่อยู่แล้ว
โอ้ ตำรวจอะไรครับ
ใจ
โอ้ยมือ
อืม ไปเลย
ผมคนตำเลยมะนาวไม่มีดี
ฮะ มะนาวไม่มีดี มะนาวหมดยังว่าตู้เย็นใจ
โจ มีไหม
ครับ
หืม หืม อืม
มะนาวมันกลายเป็นไข่ไปแล้ว กลายเป็นมะนาวดองไปแล้ว
เที่ยวจัง
ลวกเลยจน จน เอาเส้นใส่เลย เส้นตามมัน วันนี้เรากินส้มตำถาดนะครับ ลวกเลยจน
ใส่บุหรี่ลูกนึงนะ ไหนกันนะ
นั่นไฟจ้ะ
นะ
แค่นั้น
เออนั่นแหละ มันกลางวันแบบจะไม่จะเอาเส้นลงเลยลวกลวก
งั้นค่อยจะจะไปเอารถบ้องผมดีกว่าไปได้ไหม เอาไหม ผมไม่รถนึง
แค่นี้ก็พอแล้วจ่าไม่ชอบไป
รบกวนผมใช่ไหม
ไม่ใช่จ่าไม่ชอบไปง้อใครอยู่แล้วจ่าคนอย่างจ่าถ้าเขาอยากให้เขาให้เองแหละ
ผมกับกับอ้อมก่อนดีกว่าไหม
แล้วจะใส่ทำไมล่ะเปลือกมันกินไหมเนี่ย
กินเลย นี่กับว่าใครตำนี่จ้ะ ผมตำเมื่อกี้นี่จ้ะมาแย่งซีนผมอีกแล้ว
จ่าให้มึงตำก็ได้เทนเอา
ไม่ตำแล้วอีกเม็ดแล้ว
โอ้โห
ใส่นี่เลย
น้อยใจแค่นี้น้อยใจ
ใส่ได้ไหมใส่นี่นะ
ใส่นั่น
มาหมูตั้งกินส้มตำก่อนมา
เออ เดี๋ยวสามจ่ายให้
อืมใส่แล้ว เทเลย
ไม่เลยผมไม่ตำดี
ให้ได้สักนิดนึงนะ
<laughs>
ครับ ส้มตำเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็รอลวกหมี่อยู่ครับ นี่ครับ ส้มตำถาดนะครับถาดจริงๆถาดเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวต้องจิ้มก่อนนะครับแต่ว่าจิ้มแล้วผมไม่จิ้มดีครับนะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยอีกครับ
ชิมเลยครับ ผ่านเบิดแล้ว
ยุดยอด
สุดยอด
อืม
เอาครกไปล้างไหม แล้วเขียงจะไปล้างทำไมได้ใช้เหรอ
ก็ล้างไป
ได้ยังจน ได้แล้วแหละจ้าสุกแล้ว
ลวกอย่างเดียว
เออลวกเฉยๆนี่เอาใส่ถาดนี้เลย ใส่ถาดส้มตำเลย ปิดไฟนะ โอเค ใส่ไปในถาดนะน้ำไม่เอาเอาแต่เส้น เอาถาดไปลอง โอเค
วับ
วับ ไปมาข้างนอก เดี๋ยวเรามากินส้มตำด้วยกันนะครับ
ครับ
อันนี้เลยนี่เลย
คลุกเขาก็เข้ากัน
เอาวางนี่เลยเออ มันรู้นี่หว่า
ตำซั่วอีกแล้วครับ
มันเป็นงานนะเนี่ยไม่ต้องบอกแล้วพวกนี้
เร็วๆจ่าจ่าเลยนึกว่าจ่า
ฮะ
เร็วข้าวเหนียวเมื่อคืนละ
ข้าวเหนียวไม่อุ่นดีอะ
อ๋อไม่ต้อง
กินไม่ได้มันแข็งนะ
ต้องกิน มือเกี้ยงเราได้
อันนี้เราออเดอร์ไปเฉย
อันนี้ลุงเดิฟนะลุงเดิฟ
ไก่เรา ไม่ว่าไก่เรา
นี่ มันไม่กินไอ้เทนมันทำให้เสร็จแล้วมันก็ไปแล้ว
มาจ้า ต้มตำซั่ว
โอ้มีปูด้วยเกือบลืมเกือบลืมโอ้ นี่ครับมีปูด้วยโอ้โห
โอ้บูมไม่ได้เฮ็ดงานบ่
บุญไปแต่งงาน
เออเนาะ
ใส่ปูลงไปเออโอ้โหนี่มือ เดี๋ยวเราเดี๋ยวตอนเย็นเราย่างปลาดุก
เดี๋ยวพี่คนนี้ โอ้โหปลาดุกยังไม่ได้ไปตีจ้ะ ตอนนี้กำลังเคลียร์สถานที่ครับที่จะจัดงานเลี้ยงครับ งานเลี้ยงจ่าวุฒิครับ จ่าวุฒิจะแต่งงานรอบที่สี่ครับ
โอเค
ได้ได้ก็สนนะครับ อย่าหลาวเละ
มันจนอ่ะ
เดี๋ยวลาวแล้ว
โอ้นี่ปูที่ผมหามาได้ครับ
เห็นดูเลยนี่
อืม
สามตัวครับ
นี่นี่เดินดูเลยอ่ะ
นี่มันยังเดินเดินอยู่ได้อยู่นะครับนะ จริงไง
โอ้ยวะ
นี่ไง เอาลุย จ้าขออนุญาตใช้มือนะนะเทนนะ
ผมไม่กินนะโอ้ย
โอ้ยดีจริงเลย
นี่ใส่เพื่อ
กินเอาไหม
ไม่กินครับ
เฮ้ย เอา ลองดู
ก็ปลาได้เลย
เลยนะ
นี่ปูน เดี๋ยวจ่าเว้ยหน้าวันนะ มันจะคืนลูกแล้ว ไม่ถึงน้ำปลาร้านะ นะ
จะทำ เอาอะไรมากมายเห็น
มันโจเลยนี่ นี่ดุกดิกดุกดิกเลย
ผมจะขออนุญาตใช้นิ้วนะครับ ผมไม่ใช้มือเหมือนจาหรอกผมใช้นิ้วก็ได้ อ๋อ แล้วทำไมต้องยกขึ้นเพราะมันด้วยอะไรจ้า
เขาจะไปไหน
เลยเหลือผมคนเดียว กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว
ฮะ เออ
ปลาร้านะครับ
เดี๋ยวไปดูกล้องเลยดิ
โอเคครับ
เออ
โอเคครับ จะพูดนั่นกินอะไรให้เขาดูหน่อยดิ ตัวอะไรวะ
ปลาแซลมอน
อืม
ว่าเส้นมะกอตั้งเยอะหาไปไหน
อื้อหือ ไปไม่เร็วดิ
อะไรนะ อะไรนะบางสิ่งที่ควรจำนะ
ฮะ
นั่ง กล้อง
เนี่ยก็ให้กิน
สวยมาก มันก็รู้อยู่นะ บางสิ่งก็ควรจำ ถ้าทำให้ใจเจ็บ บางสิ่งก็ควรเก็บ โอ้ไม่ใช่ใช่จ้ะนี่ไงเอาไม่ไม่บางสิ่งไม่ควรจำ
ถ้าทำให้ใจเจ็บ
ถ้าทำให้ใจเจ็บ
ไม่ช่วยเหรอ
บางสิ่งก็ควรเก็บถ้าเป็นความเจ็บที่น่าจำ
มา ฮะ ปลาไปแล้ว
ให้ผมไป ผมไป
บอกแล้วตัวใหญ่ของเรา
มันคืออะไรจ้ะ จ้าจะพาผมมาทำไม
มันอร่อยจริงนะปูนี่
อร่อยตรงไหนจ้ะ
มันมันมัน
มันอร่อยที่ปูนะไม่ใช่ที่ผมตำนะ ตลอด
ว่าถ้ามึงจับขนาดนั้นแล้วมึงจะจับใส่ปากเลยมันต้องจับใส่ช้อนหรอก เนี่ย
อร่อยนะ เผ็ดไหม
เดี๋ยวเราไปตกเบ็ดนะ
ก็เลือกแล้ว
ซื้อเบียร์ไปสักสามขวด
ไป
<laughs> เมื่อกี้ยังบอกเขาเลิกแล้วเลย
อืม
เมื่อเป็นนี่ก้มตรงนี้นะ อืม
อะไรก็ปิดตลอดนี่จ้านะผมนะ
เออ ตายนะ
เดี๋ยวผมรอลูกหมินไปในบ่อปลาจ้ะ
แล้วมันเป็นไร
อ๋อก่อน
ไอ้เจน เอาลูกเหม็นใส่แล้วมันเป็นไร
มันตาย
ครับ
เอาเดี๋ยวน้ำกินน้ำได้บ้างนะ เดี๋ยวผมมาดูกล้องให้ โอ้ครับวันนี้พี่โจนาธานใบใบหมาดหล่อกว่าเพื่อนครับ
อิ่มแล้วเทน
อิ่มแล้ว
โอ้ เยอะๆเลย
พี่จ่าบอกเลยว่าอย่าใจหมดทั้งโอ ผมจะกินจน
กินให้หมดกันเลย เดินกินหมดแล้ว
โอ้ได้ได้ อืม
ไม่ต้องสั่งแล้ว เอามา
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาแล้วนี่
ยกแต่นิ้วไม่บอกเลยเป็นไงบ้าง
โอ้ก็เข้าใจแล้ว ไม่ได้อย่างนี้ไม่อร่อยอย่างนี้อร่อย
เหรอ
อืม
ยังเหลือเยอะเลยนะวันนี้ ผมไม่สู้เลยนะจ่า
ส้ม มะกรเยอะด้วยไง
ผมยอมเลยนะจ่า
เฮ้ยยอมไม่ได้
ผมจะนั่งเป็นกำลังใจตรงนี้ได้
ไม่ได้
มีหญ้ามัดก่อนเลยนี่ เป็นมี
ถ้าผัดมันจะอร่อยกว่านี้นะ
ใช่
อืม
เข้าเวลาเนี่ย เวียนยิงอ่ะ เป็นอะไรดิ
ได้ครับน้องโจน โอเคแก้วครับ
นายนอนทักตื่นก่อน
ถึงหลบเลยนะครับเอาไว้ครับ
ไม่ถึงตมเบอร์ อืมไม่ถึงยา
ไม่ต้องยาจะวุฒิยาหน่อยนึง ได้แล้วจ้ะคุยยินดีจ้ะ
กินให้หมดเลย
เร็วแล้ว
โอ้เสียดายของว่ะ
ตั้งไว้มือเที่ยงได้เหรอ
แล้วทีหลังไม่ต้องตำเยอะนะทีหลังนะ
ฮ่า
เปลืองของ
กินก็กินเนาะ บอกเลยว่าอย่าใจเยอะอย่าใจเยอะ
ฮะ มามา
ดู เทศก็ไม่เรียกจ่าเลย
เล่นไม่เรียกอ่ะ
ก็ผมเรียกแล้วเมื่อกี้
นี่คนเรา
ผมว่ามากินตำซั่วจ้ะ
อืม อืม
คนปืนเหลาตำชั่ว
ตำซั่วตำซั่วตำนิ่มมันเห็นเจ้าด้วย
ตำนิ่มนี่แล้ว
เป็นประวัติการผมไม่อยากแตะนั่งตรงนี้เลย เนี่ยพี่ดูไม่หักได้ไงถุงมันนะ ถามผมมั้งไหมสักคำไหมวันนั้น
เห็นฉีกปลาร้าดิ อืม
กลับไปแล้วครับ
อีกนิด โอเค
เอาเปรียบนะ
เอาแล้วหมูโจมาไม่ชวนหมูโจกินได้ไหม
มาตัวกลับแล้ว
พูดตรวจประวัตินะ
หืม
ตรวจประวัตินะ
ก่อนแล้ว อืม จบแล้วกัน
ครับ
อ้าวจะเป็น
ก็ติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้า
ไม่ไม่มีขาปูอ่ะ
อืม
ปูยังอยู่ตัวเดียว แล้วก็สวัสดีครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า กับลูกพระเจ้าตากตายามวี ครับ โอเค อ่าได้